ไรอัลโชว์เพลงดังยอดรักสลักใจอำลาเวทีไม่หมดหนี้จนคอมเมนต์ถล่มทลาย หลังแข่งขันแบบเข้มข้นหลายสัปดาห์ในที่สุดไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินก็ได้ลาก็ได้อำลาเวทีไม่หมดหนี้เสี่ยงโชคเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังคว้าชัยสองร้อยสมัยและได้บริจาคเงินช่วยเหลือหลายๆคนในช่วงที่ผ่านมาและได้เลือกเพลงดังของยอดรักสลักใจมาร้องอำลาเวทีในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคไรอัลได้เลือกร้องเพลงขอบคุณแฟนเพลงเพื่อเป็นการส่งท้ายรายการซึ่งผลงานนี้เป็นเพลงอมตะของยอดรักสลักใจ ตำนานเพลงลูกทุ่งผู้ล่วงลับซึ่งในอดีตไรอัลเคยร่วมแข่งขันเป็นเงาเสียงเขาด้วย ซึ่งในคลิปการแสดงดังกล่าวก็มีแฟนๆเข้ามาร่วมยินดีกับความสำเร็จพร้อมคอมเมนต์แสดงความคิดถึงไรอัลรวมถึงความรู้สึกที่อาจจะไม่ได้ชมการแสดงของเขาในรายการอีกแล้วแต่ถึงแม้ว่าไรอัลจะไม่ได้แข่งขันรายการไม่หมดหนี้ต่อแต่ล่าสุดเขาก็มีผลงานเพลงรักเก่าข้างกองฟางภายใต้การดูแลของค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดซึ่งได้ซีศิวัฒน์และภรรยาเอมี่กลิ่นประทุมมานำแสดง เอ็ม วี ด้วยรวมถึงงานแสดงคอนเสิร์ตให้แฟนๆได้ติดตามกันโดยไรอัลกาจบัณฑิตปัจจุบันเป็นศิลปินวัยเพียง สิบเก้า ปีซึ่งก่อนที่จะเข้าร่วมรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคเขาได้ร่วมแข่งขันร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีอย่างในรายการมัตเตอร์คีเวทีแจ้งเกิดลูกทุ่งน็อกเอาท์และได้เปิดเผยในรายการคอนเทนต์พิเศษทางช่อง Workpoint Official ว่าตัวเองนั้นได้แข่งขันมาหลายรายการและรับรางวัลถ้วยรางวัลมาหลายเวทีซึ่งสมัยเรียนมัธยมไรอัลก็ได้แข่งขันรายการศึกวันดวลเพลงนักสู้ลูกทุ่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อีกด้วยหลังจากนั้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไรอัลได้ร่วมแข่งขันรายการดวลเพลงชิงทุนสู้ภัยโควิด สิบเก้า สมัยเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนบางกะปิโดยในรายการไรอัลได้เปิดเผยว่าตัวเองนั้นได้ลดน้ำหนักปรับลุคจนมีผลต่อการร้องเพลงและช่วงโควิด สิบเก้า คุณแม่ของไรอัลตกงานหลังบริษัทที่อยู่ปิดตัวส่วนคุณพ่อนั้นที่เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างต้องทำงานหนักเพิ่มจนไรอัลเริ่มแข่งขันร้องเพลงจริงจังและล่าสุดไรอัลกาจบัณฑิตได้เป็นศิลปินเต็มตัวกับค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดเป็นดาวดวงใหม่ที่กำลังเปล่งประกายแสงให้แฟนเพลงที่มีหัวใจเพลงลูกทุ่ง ได้ติดตามกันนั่นเองโดยปัจจุบันเพลงรักเก่าข้างกองฟางของไรอัลกาจบัณฑิตก็ทะยานสู่หนึ่งล้านวิวภายในระยะเวลาไม่กี่วันแถมยังติดเทรนด์มาแรงบน YouTube อีกด้วยถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียวโดยเมื่อวันที่สองกรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาไรอัลกาจบัณฑิตได้เดินทางไปโชว์พลังเสียงหวานๆให้กับพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คเมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นจากแฟนคลับที่มาต้อนรับพร้อมชมการแสดงคอนเสิร์ตของไรอัลโดย เฟซบุ๊ก ของคุณเดือนธัญชนกสินเสวตหนึ่งในผู้บริหารของค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้โพสต์ข้อความระบุไว้ว่าวันที่สองกรกฎาคมเป็นการโชว์ตัวเดี่ยวครั้งแรกในฐานะศิลปินของไรอัลเราในฐานะคนดูแลศิลปินก่อนขึ้นเวทีต้องมีการบอกการสอนให้ศิลปินทำและพูดแบบไหนระหว่างอยู่บนเวทีไรอัลเป็นเด็กมีพรสวรรค์ทุกอย่างที่บอกไปที่สอนไปทำได้ดีมากวันนั้นคิดว่าแม่ๆคงได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในลูกชายแม่ๆเสร็จงานจากอยุธยานั่งรถต่อเพื่อไปถ่ายรายการที่ชัยนาทบ้านของน้องซันระหว่างนั่งรถได้คุยกันเยอะเราก็บอกก็สอนทุกอย่างเหมือนที่สอนศิลปินคนอื่นๆและขึ้นอยู่ว่าใครจะเชื่อจะจดจำและนำไปใช้ได้ดีมากแค่ไหนไปถึงงานไรอัลเข้ากับเด็กๆทุกคนได้ดีและรุ่นพี่ก็เปิดรับน้องใหม่ได้น่ารักมากกลางคืนสนุกกันสุดเหวี่ยงมันเป็นภาพที่น่ารักมากเวลาเล่นเขาจะสุดเหวี่ยงและเวลาทำงานพวกเขาจะเต็มที่มากๆเช่นกันจริงๆแล้วคนทุกคนมาในที่ที่ต่างกันขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่หรือคนดูแลจัดวางและแนะนำพวกเขาว่าควรทำแบบไหนและแบบไหนที่ไม่ควรทำการดูแลคนไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ละคนมีวิธีการสอนไม่เหมือนกันคนนี้พูดตรงๆและแรงๆได้คนนี้ต้องนุ่มนวลคนนี้ต้องใช้เหตุผลคนนี้ด่าได้ติได้เพราะแต่ละคนมาจากครอบครัวที่ต่างกันต้องใช้หัวใจที่หนักแน่นมากมันเหนื่อยมากนะแต่มันก็มีความสุขมากนะเพราะเด็กก็คือเด็กจะดีจะเก่งจะพัฒนาตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับคนที่ดูแลพวกเขาด้วยวันนี้รู้สึกภูมิใจในตัวเด็กๆเหล่านี้ที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยคำพูดจากเด็กๆที่ฟังแล้วมีพลังมากคือหนูรักแม่นะแม่เหนื่อยกับพวกหนูมาเยอะมากแม่ไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้กับพวกหนูก็ได้บางครั้งถ่ายรายการเลิกตีสามตีสี่แม่ก็ยังอยู่ดูพวกเราพวกหนูจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังหนูจะทำให้แม่ภูมิใจอยากเห็นความน่ารักความสนุกสนานของเด็กพวกนี้ติดตามได้ในรายการยุ้งข้าวพาเพลินทุกวันศุกร์หนึ่งทุ่มทาง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ